จัดรถเก๋งเครื่อง1,800สาย Honda Civic FC 1.8E ปี 2019 เลขไมล์เพียง 70,000 เท่านั้น สภาพสวยปีใหม่ผ่อนค่างวดเพียง 9,000 บาทตลอดสัญญา สภาพสวยๆ เดี๋ยวตามมาชมสภาพตัวรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็มาเจอน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บจัดรถเก๋งซีดานขนาดกลางสำหรับใครที่กำลังตามหาสาย Honda Civic สภาพสวยๆ ปีใหม่ จัดมาให้แล้วจ้า เดี๋ยวมาชมสภาพรายละเอียดตัวรถกับโปรโมชั่นเดือนนี้ New Year Sale 2025 จองเริ่มต้นเพียง 999 บาทเท่านั้นค่ะฟรียาวไปอีก 90 วัน จัดดอกเบี้ยสุดพิเศษมาให้ 2.79%เท่านั้น และมีโปรขับฟรีอีก 90 วันมาให้ด้วยสำหรับใครที่สนใจ Honda Civic เดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้สภาพรอบๆทั้งภายนอกและภายในตัวรถกันเลยค่ะ และเนี่ยคือเจ้าสุดหล่อเป็นเก๋ง Honda Civic ที่แป๊บจะพามาชมวันนี้มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านกำลังตามหา Honda Civic รุ่น FC วันนี้จัดมาให้แล้วลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่กำลังตามหาตัว EL และตัว E วันนี้แป๊บจัดรุ่น E มาให้ชมกันก่อนเลย ตัวน้องเพิ่งเข้ามาใหม่ มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบโครเมียมมาพร้อมโลโก้จุดกึ่งกลางของตัวรถนะคะสภาพสวยๆเลย ตัวไฟหน้าของตัวรถนะคะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะเป็นไฟลูกแก้วสภาพสวยนะคะลูกค้าจ๋า ตัวกรอบไฟหน้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของตัวรถ ตัวนี้ด้านล่างก็จะคาดมาด้วยแถบโครเมียมสีสวยนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่กระจังหน้าของตัวน้องรุ่นนี้บอกได้เลยว่าสวยหล่อเท่มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหาตัวนี้ที่สำคัญ ปีใหม่และไมล์หลักหมื่นด้วยลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดด้านข้างของตัวรถกันเลย รุ่นนี้นะคะเขาจะให้มาในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ตรงกระพุ้งแก้มนะคะ ด้านซ้ายและด้านขวาของตัวรถสภาพสวยๆ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ สภาพสวยจากเดิมโรงงานเลยลูกค้าตัวนี้เป็นล้อแม็กสภาพสวยนะคะ ตัวขอบยางได้ขอบยาง 16 ตัวยาง 215/55 ZR 16 นะคะ เป็นยางปีใหม่ปี 2024 เลยลูกค้าจ๋า เป็นล้อแม็กสี two-tone นะคะ ดอกยางหนาร่องลึกสภาพพร้อมใช้งาน สภาพด้านข้างของตัวรถนะคะ รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อและไม่มีกรอไมล์นะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวรถโครงสร้างเดิมนะ ไม่มีเปลี่ยนทำเครื่องมาหรือว่าตัดต่อเปลี่ยนนะโครงสร้างของตัวรถมาเรามีการรับประกันนะคะ ตัวเจอรับซื้อคืน 100%ในส่วนของตัวรายละเอียดด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างของตัวรถก็สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยลูกค้าจ๋า สภาพสวยๆนะคะรุ่นนี้บอกเลยว่ามีลูกค้าหลาย ๆ ท่านถามหากันเยอะมากนะคะ เดี๋ยวมาดูกระจกด้านหน้าของตัวรถตัวนี้นะคะ กระจกเดิมจากศูนย์ Honda กันไปเลยจ้า รถมือเดียวสภาพสวยไมล์หลักหมื่น เครื่องยนต์เบนซินใครสนใจคันนี้นะคะ สอบถามแป๊บมาได้เลยนะคะ ด้านข้างกันด้วยนะคะ คาดด้วยคิ้วโครเมียมสวยๆนะคะ เบ้ามือจับตัวนี้มาพร้อมกับตัว smart keyless มาให้ด้วยนะคะเดี๋ยวแป๊บพามาชมฝั่งซ้ายของตัวรถกันต่อเลย ตัวนี้สภาพตัวรถโดยรวมนะคะ สวยงามมากลูกค้าจ๋าตัวนี้แผ่นเพจก็จะอยู่ด้านข้างของตัวรถนะคะ นี่สภาพสวยอยู่เดิมนะคะรถไม่มีโดนข้างมาอย่างแน่นอน เม็ดอาร์คหรือว่าตัวน็อตต่างๆนะคะ กลมสวยไม่มีร่องรอยการใช้งานหรือว่าบิดเบี้ยวแต่อย่างใดลูกค้าจ๋า นี่เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวรายละเอียดเม็ดอาร์คกันต่อเลย ขออนุญาตแกะให้ดูเม็ดอาร์คนะคะ ลูกค้าจ๋า เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายกันทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยแต้มสีหรือว่ารอยเก็บงานมานะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ก็จะมีแค่รอยละเอียด ตัวฝุ่นนะคะ โครงสร้างสภาพเดิมนะคะรถสวยเดิม ตัวนี้ได้ปีใหม่ด้วยนะคะ จัดมาให้ตรงแผงประตูหัวน็อตต่างๆ ตัวแต้มสีต่างๆ ก็ยังอยู่ครบ ในส่วนของตัวแผงประตูด้านข้างของตัวรถกระจกจากศูนย์ Honda นะคะ กระจกปรับไฟฟ้า ตัวนี้มีช่องใส่ของกระจุกกระจิกใส่แก้วน้ำให้ด้วย ในส่วนของตัวบานกระจกนะคะก็สวยเดิมลูกค้าจ๋าเม็ดอาร์คกลมสวยนะคะ ตัวนี้ ไม่มีรอยโดนข้างมาหรือว่าเปลี่ยนในส่วนของตัวบานประตูมาอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างตัวนี้ กระจกศูนย์ จาก Honda นะคะ นี่บานเล็กๆนะจาก Honda หมดเลยนะคะ ตัวนี้ ฟิล์มสภาพฟิล์มต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เบ้ามือจับสีเดียวกับตัวรถ เดี๋ยวมาดูประตูอีกบานหนึ่งนะคะสำหรับบานหลังก็จะมีส่วนของตัวปุ่มล็อกเด็ก ความปลอดภัยมีมาให้ครบครันนะคะ บานประตูภายในก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีบรอนซ์ silver กระจกปรับไฟฟ้าได้เลยลูกค้าจ๋า สภาพสวยตัวน็อตต่างๆนะคะ ซีลเดิมนะคะ นี่หัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยการ ขันหรือแกะหรือบิดมาแต่อย่างใดลูกค้าจ๋าไม่มีแน่นอนนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตะขอด้านข้างมาให้ด้วยนะ สามารถแขวนของได้ เดี๋ยวแป๊บให้ดู ขออนุญาตแกะเม็ดอาร์คนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋า เม็ดอาร์คกลมสวย เดิมๆเรียงรายกันแบบทุกจุดนะ เม็ดอาร์คกลมสวยร่องลึกนะคะ ไม่มีแต้มมาหรือว่าเก็บงานมาแต่อย่างไรเลย สภาพสวยล้อแม็ก ทั้ง 4 ล้อนะคะ เดิมๆจากโรงงาน ให้เห็นกันนะคะว่าดอกยางของเราให้มาใหม่นะคะ สภาพสวยปี 2024 ยางดอกหนาร่องลึกสภาพสวยๆ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเติมเชื้อเพลิงรุ่นนี้ก็จะรองรับ E 20 ได้นะคะ 91 95 ได้หมดเลย เดี๋ยวมาชมสภาพด้านหลังของตัวรถกันบ้าง ลูกค้าจ๋าฝั่งซ้ายของตัวรถนะ รุ่นนี้นะคะของเขาก็จะดูง่ายว่าเป็น Honda Civic เพราะว่า ไฟเลี้ยวของเขานะคะจะเป็นรุ่น C นะคะเป็นตัว C นะคะเป็นรูปให้เห็นเหมือนสัญลักษณ์ว่าเป็น Honda Civic ไฟดูโฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะตัวไฟต่างๆนะคะก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆนะคะค่อนข้างนะคะอยู่เดิมอยู่ครบนะคะก่อนออกรถมันมีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการให้ด้วยนะคะมากกว่า 30 รายการนะคะ ให้เห็นได้เลยว่ารถที่นี่เราคัดรถสวยมาให้ลูกค้านะคะ นี่ตัวไฟท้ายฝั่งซ้ายนะคะด้านหลังก็จะมีรุ่นนี้จะมีกล้องมองหลังมาให้แล้วด้วย ตัวอักษรโครเมียมต่างๆก็ คงเดิมยังสวยอยู่นะคะลูกค้าจ๋าไม่มีโดนหลังมานะคะหรือโดยเปลี่ยนฝากระโปรงท้ายมาเนี่ยแป๊บให้ดูรายละเอียดนะคะ ด้านใน ห้องด้านหลังกันบ้างนะคะลูกค้าจ๋า ห้องด้านในกว้างขวางโหโถงมากๆนะคะมาพร้อมกับไฟด้านในนะคะเป็นไฟ พร้อมใช้งานนะคะตัวนี้กว้างขวางโอโถงสภาพภายในสวยงามมากๆนะคะตัวนี้ก็จะมีล้อสแปร์นะคะยังไม่ได้ใช้งานลูกค้าจ๋าแม่ไม้แม่แรงนะคะตัวล้อต่างๆนะยังใหม่ลูกค้าจ๋าซีลเดิมจากศูนย์ Honda กันไปเลยนะคะตัวรถบอกได้เลยว่าสวยงามมากนะคะทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของตัวรถ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะมีแผงกันความร้อนมาให้ด้วย นี่ให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะตัวเม็ดอาร์ครายละเอียดต่างๆของตัวรถ รถสวยเดิมมากนะคะ ด้านหลังต่างๆนะคะไม่มีร่องรอยการขันน็อตหรือว่าบิด น็อตต่างๆนะคะรอยขันประแจต่างๆไม่มีเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้สวยกิ๊บมากๆเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีคาดด้วยโครเมียมนะคะ จนด้านล่างตรงนี้นะให้รถดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะสาย Honda Civic ของเรานะ อ่ะเดี๋ยวไปให้ดูอีกฝั่งหนึ่งของตัวรถนะคะว่ารถของเราสวยเดิมไม่มีโดนมานะชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม รอบๆคันเรารับประกันในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันไปเลยนะจ๊ะ ในส่วนของตัวกระจกด้านหลังต่างๆก็ยังคงสภาพสวยนะคะ นี่ตัวล้อต่างๆสวยเดิมอยู่ครบลูกค้าจ๋า ตัวนี้ ล้อก็ยังคงสภาพสวยๆนะคะการใช้งานจากเจ้าของเดิม คือสวยมากได้ยางปีใหม่นะคะปี 2024 ขอบยาง 16 สภาพสวยดอกยางหนาล่องลึก เดี๋ยวแป๊บให้ชมในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะคะลูกค้าจ๋าฝั่งนี้ก็จะมีในส่วนของปุ่มล็อกเด็กมาให้ความปลอดภัยก็มีมาให้ครบนะตัวบานประตูฝั่งขวาของตัวรถเม็ดอาร์คคมสวย รถไม่มีโดนมานะคะหรือ ชนหนักมาแต่อย่างใดสภาพภายในคันนี้ก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ นี่ตัวเบาะต่างๆนะสภาพสวยงาม ไม่มีโดนมาอย่างแน่นอน สภาพเบาะไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีเบาะชำรุดตัวนี้ก็จะมีตัวพนักพิงวางแขนใส่แก้วน้ำได้2ตำแหน่งเข็มขัดนิรภัยมีมาให้ เข็มขัดสภาพพร้อมใช้งานตัวนี้นะคะ มีถุงลมนิรภัยมาให้8ตำแหน่งนะคะ สภาพบอดี้สวยๆนะ มีตัวจับด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนได้ด้วย ในส่วนของตัวพื้นพรม headroom ต่างๆนะคะ สภาพบอดี้ตัวรถค่อนข้างจะกว้างนะคะสำหรับสาย Honda Civic นั่งบรรจุผู้โดยสารได้เยอะนะประมาณ 4-5 ท่านนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ เป้ามือจับเป็น smart keyless นะคะ กระจกเดิมจากศูนย์นะคะ ลูกค้า นี่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในกันต่อเลย ในส่วนของตัว แผงประตูฝั่งขวานะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวกระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าออโต้ ฝั่งคนขับและผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ตัวนี้ปุ่ม central lock ใช้งานได้นะคะ ตัวกระจกต่างๆนะคะ ตัวล็อกกระจกหรือว่าปรับนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับได้เลยตามมุมต้องความต้องการนะ ตัวนี้ก็จะเปิดในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ลูกค้าจ๋าตรงนี้ แผงประตูต่างๆ ก็ยังคงสภาพสวยเดิมลูกค้าจ๋าตัวนี้ก็จะเป็น ระบบ push start มาให้แล้วนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมโลโก้ของ Honda มี SRS Airbag นะคะ ปุ่มฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมนะคะ ฟังก์ชันการโทรออกนะฟังก์ชันวิทยุ ต่างๆนะคะ เครื่องเล่นต่างๆ ฝั่งนี้ก็จะมี cruise control นะคะ ฝั่งขวา เลขไมล์อยู่เพียง 70,000 เท่านั้นลูกค้าจ๋า ไมล์หลักหมื่นหา ยากนะ ตัวนี้มีเข้ามาแล้วใช้งานได้น้อยมากๆนะ ฟังก์ชันเครื่องเล่นต่างๆ ตัวนี้ หน้าจอระบบสัมผัสนะคะ ลูกค้าจ๋า รับสายวางสายได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้ ระบบแอร์นะคะ เป็นออโต้ลูกค้าจ๋า สภาพสวยๆเลยตัวนี้นะคะ มีช่องเก๊ะใส่ของมาให้เรียบร้อย ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้มาให้แล้ว เบรกมือไฟฟ้านะคะ มีปุ่มไอคอนมาให้ด้วย นี่ สภาพสวยตัวนี้ก็จะมีช่องวางแก้วให้นะคะ นี่สภาพสวยๆเลย ใครสนใจตัวนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า รถสวยเดิมนะคะมากๆเลย ก็จะมีเก๊ะใส่ของต่างๆ มีมาให้ ตัวนี้ก็จะมี power outlet นะคะ อยู่ด้านในนะคะ ลูกค้าจ๋า ตรงนี้ก็จะมีพวก power outlet นะคะ ด้านใน 1 แอมป์นะคะ ตัวนี้ มีมาให้พร้อมนะคะ สภาพสวยนะคะ มีเก๊ะด้านหน้านะคะ ใส่อุปกรณ์ต่างๆนะ ตัวหน้าเล่มตัวรถต่างๆ มีมาให้ครบ ตัวกระจกด้านหลังนะสภาพคงเดิมนะคะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว ตัวไฟด้านบนนะคะก็ใช้งานได้ปกติด้านหลังก็สามารถเปิดใช้งานได้ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวกระจกมาให้ด้วยนะคะ ฝั่งซ้าย แล้วก็ฝั่งคนขับก็มีกระจกมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยลูกค้าจ๋า ฝ้าด้านบนต่างๆนะคะ สภาพสวยเดิมไม่มีรอยเจิมมานะคะ ลูกค้าจ๋า บอดี้โดยรวมของตัวน้องบอกได้เลยว่า ตัวเบาะสีดำสะอาดสะอ้านนะคะ ดูแลรักษาได้ง่ายตัวนี้นะคะ เข็มขัดนิรภัยก็มีมาให้พร้อม เดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของรายละเอียดนะคะ ห้องเครื่องกันต่อเลยลูกค้าจ๋านี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดห้องเครื่องนะคะ มาดูแผงประตูก่อนเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้สภาพสวยเดิมนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะไม่มีร่องรอยการ เปลี่ยนมานะคะ ในส่วนของตัวบานประตูฝั่งคนขับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดเม็ดอาร์คกันต่อเลยลูกค้าจ๋า ตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยนะคะ เรียงรายกันแบบทุกจุดเลย รถไม่มีโดนมาอย่างแน่นอนนะคะ นี่ให้เห็นกันแบบชัดๆกันไปเลยลูกค้าจ๋า ในส่วนของรายละเอียดนะตรงแผงประตูนะคะ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอย การแกะหรือการ บิดตัวน็อตแต่อย่างใดลูกค้าจ๋าสภาพสวยเดิมนะคะ ตัวนี้ก็มีในส่วนของตัวสติกเกอร์นะคะเติมลมยางนะคะ หน้า 32 นะคะ หลังก็ 32 ตัวนี้ก็จะมีมาให้เห็นนะคะ ผู้หญิงนะคะ ที่ไม่รู้ก็สามารถเติมได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าดูตรงนี้ได้เลยอ่ะก่อนอื่นแป๊บพามาชมในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องก็จะพามาชมด้านข้างของตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ตัวล้อแม็กต่างๆ สภาพโดยรวมของตัวน้อง สภาพสวยงามมากลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้ก็สามารถจับจองนะคะ ออกรถแบบได้เลยนะคะ ดูคลิปนี้มานะคะ บอกได้เลยว่ารถสวยจริงๆ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหาสาย Honda Civic นะคะเครื่องยนต์สภาพเดิมๆลูกค้าจ๋าเป็นเครื่องยนต์1,800เครื่องยนต์เบนซินนะคะรถไม่มีโดนมาอย่างแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆเลยลูกค้าจ๋าใครที่สนใจตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ สภาพสวยเดิมเดี๋ยวเรามาดูคันหน้าของตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ฝั่งซ้ายของตัวรถนะคะ ตัวน็อตต่างๆ หรือรอยเม็ดอาร์ครายละเอียดต่างๆนะรถสวยเดิมลูกค้าจ๋า ไม่มีร่องรอยนะคะ การชำรุดหรือว่าเปลี่ยนหัวน็อตหรือว่าขันน็อตมาแต่อย่างใดนะคะ สภาพโดยรวมเม็ดอาร์คกลมสวย ไม่มีร่องรอยการบิดเบี้ยวนะคะ ในส่วนของรายละเอียดสติกเกอร์ต่างๆ ก็มีมาให้ครบนะคะมอกต่างๆ ก็มีมาให้ เดี๋ยวมาดูในส่วนของฝั่งขวาของตัวรถกันบ้างนะ รายละเอียดตัวน็อตต่างๆนะคะ โดยรวมสภาพสวยเดิมลูกค้าจ๋าก่อนออกรถทำไปมีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาให้ด้วยนะมากกว่า 30 รายการนะคะ ลูกค้าจ๋าเพื่อมั่นใจได้เลยว่าตัวรถของลูกค้า สภาพตัวรถก่อนออกรถเรามีการตรวจเช็คมาให้นะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วย เดือนนี้จัดโปรโมชั่น เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้ด้วย 2 ครั้ง 20,000 กิโลนะคะอาแต้มสีต่างๆ ก็มีมาให้เห็นแบบเด่นชัดนะคะ ตัวเครื่องยนต์ต่างๆ ใครที่สนใจตอนนี้แป๊บก็จัดโปรโมชั่นมาให้ด้วย จัดราคาสุดพิเศษมาให้สำหรับใครที่สนใจในส่วนของตัว Honda Civic นะคะ เดี๋ยวแป๊บจะมาย้ำรายละเอียดตัวรถกันอีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Honda Civic FC 1.8e ปี 2019 ที่แป๊บพามาชมคันนี้นะ บอกได้เลยว่าสภาพตัวน้องโดยรวมนะคะรถใช้งานมาน้อยนะคะ เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้น ค่าตัวน้องนะคะน้องเพิ่งเข้ามาราคาตัวน้องอยู่เพียงแค่ 539,000 บาท ผ่อนค่างวดอยู่เพียง 9,000 บาทตลอดสัญญานะคะ สภาพสวยเครื่องยนต์เบนซิน ประวัติดีก็สามารถฟรีดาวน์ได้ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินรองรับ 9195 E 20ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจสาย Honda Civic นะแป๊บมีมาให้เลือกทั้งตัวรุ่น E และตัว EL ตัวท็อปนะคะ สภาพสวยๆ ปีใหม่ใครสนใจก็สามารถโทรหาแป๊บมาได้เลยที่เบอร์ 0611786999 นะคะ สนใจคันนี้ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากพนักงานเงินเดือนอนุมัติไวจัดดอกเบี้ยสุดพิเศษมาให้ 2.79%เท่านั้น ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามแป๊บมาได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย